ฮัลโหล สวัสดีครับ หืมฮะหุยตายฝฝฝฝรั่งโทรมาอ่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 า จะพูดยังไงดีล่ะครับ เมื่อฝรั่งโทรมาหาเราปะโท หลายคนเนี่ยนะครับบอกผมนะเสมอว่าเวลาเจอชาวต่างชาติเนี่ยนะครับ ก็มักจะเกิดอาการกลัวจนต้องเดินหนี หรือถ้าอยู่บนรถเมล์หรือรถไฟก็ชิงหลับกันก่อนเลยทีเดียวครับ <laughs> บางคนเนี่ยนะครับถึงขนาดบอกเลยนะครับ I'm not Thai I'm Chinese เพื่อเป็นการหนีเนี่ยนะครับชาวต่างชาติที่จะมาถามข้อมูลเกี่ยวกับประเทศไทย บางคนเนี่ยนะครับก็บอกเลยครับว่ากลัวฝรั่งที่ถืออาวุธอะไรมามากที่สุดครับระหว่างปืนมีดแผนที่กับระเบิดนั่นเองครับแน่นอนครับคำตอบก็ต้องเป็นแผนที่ถูกต้องไหมครับเพราะว่าปืนมีดกับระเบิดเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจเขาจะมายิงแทงหรือมาวางระเบิดเราหรือเปล่าในเมื่อเราก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ดีให้เขาถูกต้องไหมล่ะครับดังนั้นเนี่ยนะครับแผนที่เนี่ยเราอาจจะเป็นเหยื่อเสมอนั่นเองครับหลายคนเนี่ยนะครับก็หนีฝรั่งตัวเป็นๆมาตลอด แต่มาซวยมาเจอมาปะเนี่ยนะครับทางโทรศัพท์เนี่ยแหละครับดังนั้นวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาลองดูสิครับว่ามีประโยคอะไรกันบ้างครับ หรือวลีอะไรกันบ้าง ที่จะสามารถพูดได้แบบเอาตัวรอดเบื้องต้น ในการพูดภาษาอังกฤษกับชาวต่างชาติทางโทรศัพท์นั่นเองครับประโยคที่หนึ่งเนี่ยนะครับฝรั่งโทรมาหาเราฮัลโหลใช่ไหมครับแล้วเราอยากจะนะครับส่งให้ใครในออฟฟิศพูดก็ได้ที่ไม่ใช่เราเราก็พูดง่ายๆครับ Hey you wait a minute ไม่ดีนะครับเราก็ต้องบอกว่า Can you hold the line please นะครับ Can you hold the line please ก็จะแปลว่ากรุณาถือสายรอสักครู่นั่นเองนะครับหรืออาจจะเป็น just a moment please just a moment please ก็จะแปลว่ากรุณารอสักครู่นั่นเองครับอ่าแล้วคุณก็เหมือนกับ เฮ้ย จอย มีฝรั่งโทรมานั่นนะครับ แล้วจอยก็ถาม ใครเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เขาอยากคุยกับจอยอ่ะ เดี๋ยวจอยมารับนะ เดี๋ยวพี่จะไปเข้าห้องน้ำก่อน <laughs> แล้วคุณก็ให้ยายเจ๊จอยเนี่ยมาเช็ดขี้มารับขี้แทนคุณนั่นเองครับ โอ้ยแผนนี้ดีเหมือนกันนะครับ หรือสองเนี่ยนะครับฝรั่งโทรมาเนี่ยนะครับ แล้วคุณไม่อยากจะคุยเนี่ยนะฮะ คุณก็สามารถเล่นมุกนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ Hello ฝรั่งโทรมาเอ่อ sorry you have the wrong number เออ sorry you have the wrong number ก็จะแปลว่าขอโทษนะ คุณโทรผิดนั่นเองครับ <laughs> คุณโทรผิดแล้วก็คือให้ฝรั่งเขางงๆสักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะ หรือสามเราอาจจะเล่นมุกนี้ก็ได้นะครับ Hello เอ่อ sorry เอ่อสันดานไม่เอ้ยไม่ใช่ดิสัญญาณไม่ค่อยดีเลยเอ่อ the connection is not very good หรือจะใช้ the signal is not very good นั่นเองครับ the connection is not very good the signal is not very good ก็จะแปลว่าอะไรครับ สัญญาณไม่ค่อยดีนะ หรือจะใช้แบบนี้ก็ได้นะครับเอ่อ hello hello you you're breaking up แล้ว break up นอกจากจะแปลว่าเลิกรากันไป แต่ก็จะแปลว่าสัญญาณมันแตกๆหายๆหรือมันมามาไปไปนะครับ uh, sorry I I I can't I I can't hear you ไม่ได้ยินเลยหรือ I can hardly hear you แทบจะไม่ได้ยินคุณเลย the signal is breaking up นะฮะก็คืออะไรสัญญาณเริ่มจะแตกๆหายๆหรือ the signal is not very good the connection is not very good นะครับแล้วคุณก็ว่าโอเค thank you bye bye แล้วคุณก็วางหูแล้วก็ เอาตัวรอดนั่นเองครับ แต่ปัญหาสิครับคือถ้าชาวต่างชาติเขาโทรมาหาคุณ เพราะก็อยากจะเอาเงินหรือเอางานมาให้คุณ หรือเขาอยากจะคุยกับหัวหน้า หรือคนในบริษัทคุณ เพื่ออยากจะทำธุรกิจทำการค้าหรือทำธุรกรรมอะไรกับคุณ คุณจะยังมาเล่นมุกแบบนี้ก็ไม่ได้ถูกต้องไหมล่ะครับ <laughs> ดังนั้นวันนี้เรามาลองดูประโยคต่อไปดีกว่าครับ แน่นอนครับประโยคต่อไปก็คือเป็นประโยคที่เราก็รู้จักกันอยู่เสมอนะครับก็คือ can I help you แต่วันนี้อยากจะให้คุณมีนะให้มันมีเนื้อหนังมากกว่านี้หน่อยนะครับก็คือ hello how can I help you นั่นเองครับ how can I help you นั่นเองครับ how can I help you อาจจะเป็นแบบนี้นะครับ thank you for calling อาจจะเป็นบริษัทผมใช่ไหมครับ thank you for calling Chris English how can I help you ขอบคุณที่โทรมาหาบริษัท Chris English นะครับ มีอะไรให้รับใช้ไหมครับ อ่า นั่นนะฮะ มีอะไรให้รับใช้ไหม เขาอาจจะมีการอยากจะเหมือนกับ Can I speak to อาจารย์ Chris please นะครับ แล้วคุณอาจจะเป็นลูกน้องอาจารย์ Chris นะครับ คุณเนี่ยก็จะต้องมีการพูดอะไรครับ แน่นอนครับ ก็ Can you hold the line please จากที่เราพูดเมื่อกี้ถือสายรอสักครู่หรือ just a moment please กรุณารอสักครู่นะครับ แต่ผมมักจะมีกฎเหล็กนะฮะ ก็บอกทีมงานผมเสมอเวลามีใครโทรมาที่บริษัทผม หรือว่าโทรมาที่มือถือเอ่อบริษัทผมเนี่ยนะฮะ ถามด้วยใครโทรมาใช่ไหม Who are you <laughs> จะบ้าเหรอครับ อันนั้นก็คงไม่ดีนะครับ ก็ถาม excuse me who's calling please หรือ who's speaking please นั่นเองครับนะฮะ who's calling please หรือ who's speaking please I have to inform คุณ Chris first I have to inform คุณ Chris first ก็คืออะไร จะต้องไปแจ้งให้คุณคริสทราบก่อนนั่นเองครับอ่านะผมก็จะบอกทีมงานผมเสมอนั่นเองครับ หรือบางครั้งนะครับเวลาทีมงานผมถามนะครับ who's calling ใครโทรมาครับ ไม่ทราบว่าใครจะเรียนสายด้วยหรอครับแต่ถ้าบอกไม่บอกค่ะ ผมก็บอกกูก็ไม่คุยเหมือนกันนั่นนะครับ ต้องบอกชื่อก่อนแล้วโทรมาจากไหน แล้วต้องการอะไรนั่นเองครับนี่นั่นนะฮะ หรือบางครั้งเนี่ยนะครับ ผมอาจจะติดสายอยู่เนี่ยนะครับ เราจะบอกกับฝรั่งว่ายังไงครับเอ่อ excuse me Mister Chris เอ่อติดสาย stick stick on the line โอ้ตาย stick on the line เนี่ยนะครับ ต้องใช้ he's on the other line นั่นเองครับ he's on the other line he's on the other line ก็จะแปลว่าอยู่ในอีกสายหนึ่งอยู่นั่นเองเนี่ยนะครับ he can't take your call right now he can't take your call right now คือเขาไม่สามารถที่จะรับสายคุณได้นั่นเองครับ แล้วคุณอาจจะถามต่อก็ได้นะครับว่าจะฝากข้อความไหม ซึ่งประโยคนี้ผมก็จะบอกกับพี่น้องชาวไทยนะครับว่าถ้าจะฝากข้อความก็แน่ใจมั่นใจนะว่าเราจะสามารถจดข้อความได้ ไม่ใช่ไปถามเขาว่าจะฝากข้อความไหมเขายิงชุดใหญ่มา เราจดอะไรไม่ถูกจดอะไรไม่ทันเนี่ยนะครับ ก็สุดท้ายก็ฝรั่งจะถามแล้วจะถามกูทำไมใช่ไหมก็แน่นอนครับ Would you like to leave a message เฮ้ยแล้วมันจะทิ้งนวดหรือเปล่า Would you like to leave a message ฝากข้อความหน่อยไหมจ๊ะอืมนะครับ ต่อไปเนี่ยนะครับ อีกหนึ่งประโยคก็คือ สมมติว่าวันนี้คุณเป็นลูกน้องผม แล้วคุณจะนะส่งโทรศัพท์มาให้ผมเนี่ยนะครับ แล้วฝรั่งโทรมาใช่ไหมผมก็จะบอกกับทีมงานผมเสมอนะครับว่าบอกไปว่าเดี๋ยวจะโอนสายมาให้นะครับ ก็ในยุคที่มันยังโทรศัพท์มันยังเป็นในออฟฟิศแล้วมันโอนสายกันได้ใช่ไหมครับ um, I will transfer your call to him right now นะ I will transfer your call to him right now เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวจะโอนสายของคุณไปที่เขาตอนนี้เลยนะฮะ หรือจะใช้เป็น phrasal verb ก็ได้นะครับ I will put you through to him right now นั่นเองนะครับ I will put you through to him right now ก็จะแปลว่าเดี๋ยวจะโอนสายไปให้เขานะจ๊ะตอนนี้ครับ แล้วก็รีบวางเลย หรือบางครั้งเนี่ยนะครับ คุณอยากจะบอกว่าเกรงว่าอาจารย์คริสไม่อยู่ตอนนี้ บางทีผมอยู่นะครับ แต่ผมขี้เกียจรับ ผมกำลังติดงานติดอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ เมียกำลังด่าอยู่เนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่า I'm afraid he's not in at the moment หรือ I'm afraid he's not here at the moment นั่นเองเนี่ยนะครับ I'm afraid ตรงนี้ก็ไม่ได้แปลว่ากลัวนะครับ แต่จะแปลว่าเกรงว่า เกรงว่าเขาไม่อยู่นะครับ ตอนนี้ I'm afraid he's not here at the moment นั่นเองครับ หรือจะใช้ I'm afraid he's in a meeting right now. I'm afraid he's in a meeting right now ก็นะครับติดประชุมหรือ I'm afraid he's busy right now เกรงว่านางยุ่งอยู่นะครับ แล้วก็ถามต่อนะครับ Would you like to call back นะครับ คุณอยากจะโทรกลับไหม หรือจะถามว่าคุณสามารถโทรกลับมาได้ไหม Can you call back อาจจะเป็นอีก ยี่สิบ นาที Can you call back in twenty minutes, please? Can you call back in twenty minutes, please? Thank you very much แล้วก็รีบวาง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการเอาตัวรอดนั่นเองครับ อีกหนึ่งประโยคนะครับที่ใช้เสมอนะครับก็คือบางครั้งนะครับคุณก็นะเขาเรียกว่า just a moment please แล้วก็ไปคุยอะไรยาวนานมากแล้วก็กลับมา อย่าลืมพูดด้วยนะครับว่า sorry to keep you waiting นั่นเองครับ Sorry to keep you waiting นะฮะ ก็แปลว่าอะไรครับ ก็แปลว่าขอโทษที่ทำให้รอนานนะครับ หรือบางครั้งสายอาจจะหลุดครับ Sorry, the line cut นั่นเองนะครับ Sorry, the line cut ที่จริงแล้วมันไม่ได้หลุดหรอกครับ กูวางเอง <laughs> นั่นนะครับ Sorry, the line cut ก็แปลว่าขอโทษนะคะ สายมันหลุดค่ะ โอ้ยอุตส่าห์วางแล้วยังจะโทรกลับมาอีก แล้วอย่าลืมเนี่ยนะครับก็คือฝรั่งอาจจะนะครับทิ้งข้อความไว้นะครับ ให้คุณมาบอกอาจารย์คริสก็คือหัวหน้าคุณก็อาจจะบอกเขาได้นะครับว่า I will tell him for you. I will tell him for you เดี๋ยวจะแจ้งให้เขาทราบนะครับอ่าเดี๋ยวจะแจ้งให้เขาทราบแล้วฟังดีๆนะนะครับไม่ใช่แบบ I will tell him for you แต่ไม่รู้ว่าฝรั่งพูดอะไร ก็ติ๊งต้องกันสิครับผม บางครั้งเนี่ยนะครับเราจะถามว่า who's speaking please หรือ who's calling please ไม่ทราบว่าใครโทรมาเหรอคะแล้วฝรั่งก็พูดชื่ออะไรไม่รู้นี่แหละครับ how to spell how to spell อันนี้ก็อาจจะได้ประโยค ศูนย์จุดห้า คือผิดไวยากรณ์แต่ฝรั่งก็พอเข้าใจ แต่ประโยคแค่นี้มันน่าจะถูกต้องแล้วนะ Excuse me, how do you spell your name, please? Excuse me, how do you spell your name, please? ขอโทษนะครับ ชื่อของคุณสะกดอย่างไรนะฮะอ่านะครับหรือ how do you pronounce your name, please? ชื่อของคุณออกเสียงอย่างไร เราจะได้ออกเสียงถูกสะกดให้ถูกไงต่อไปเนี่ยนะครับก็คืออะไรฮะ
Okay.
เราไม่อยากจะคุยกับชาวต่างชาติ เพราะรู้สึกว่าเยอะและยาวแล้วนะครับ ก็พูดแบบนี้ก็ได้นะครับ My battery is about to die. My battery is about to die. แบตกำลังจะหมดอืมนะฮะแบตกำลังจะหมด หรือถ้าคุณนั้นหน้าด้านตัดสายทิ้งไปเลยนั่นนะครับ แล้วฝรั่งยังโทรกลับมาเนี่ย คุณก็จะบอกว่า the line cut ใช่ไหมก็คือเมื่อกี้สายหลุดใช่ไหม แล้วก็บอกได้นะครับว่า my battery died. My battery died ก็คือ <laughs> แบตกูหมดนั่นเองครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ thank you for calling เนี่ยนะฮะก็คือขอบคุณที่โทรมานั่นเองครับ อันนี้จะเป็นกรณีที่แบบเขาอยากจะโทรคุยกับคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวคุณนะครับ แต่ถ้าวันนี้ฝรั่งอยากจะโทรมาคุยกับคุณเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ประโยคต่างๆ ที่ผมเพิ่งสอนไปก็อาจจะไม่ได้มีความสำคัญแล้วนะครับ เพราะสิ่งต่อไปที่คุณต้องทำคือ คุณจะต้องสามารถสื่อสารกับชาวต่างชาติ ได้อย่างลงตัวและได้อย่างเยอะแยะมากมายตามเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะซึ่งแน่นอนเนี่ยนะครับ คุณจะต้องคุยเรื่องอะไรจะฟังรู้เรื่องหรือเปล่า จะมีภาษาอังกฤษที่จะไปต่อกลอนกับเขาได้ไหมแน่นอนครับนั่นเป็นคำถามต่อไปที่คุณจะต้องถามตัวเองนะครับแต่ถ้าคุณยังรู้สึกว่ายังอยากจะฝึกหรือยังอยากจะเรียนรู้ภาษาอังกฤษเพิ่มเติมเพื่อไปสื่อสารกับชาวต่างชาติ แบบเรื่องราวอะไรก็ได้นะครับในการทำงานหรือการคุยที่ไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับงาน ก็อย่าลืมนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้ก็คือเดือนนี้แล้วเนี่ยนะครับผมก็กำลังจะเปิด Chris English Online Course of the Month กับคลาสที่มีชื่อว่า Basic English for Work and Business ก็จะเป็นภาษาอังกฤษง่ายๆ ที่คุณสามารถเอาไปใช้ได้ในการสื่อสารที่ทำงานเช่นเช่นกับสิ่งที่เพิ่งสอนกันไปในคลิปคลิปนี้เลยทีเดียวนะครับ เราจะมีทั้งศัพท์ทั้งรูปประโยค ทั้งวลีทั้งสำนวนเนี่ยนะครับ ที่ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเราจะไม่ได้เจาะนะครับว่าคุณอยู่อาชีพไหน องค์กรไหนหรืออุตสาหกรรมไหน อาจจะไม่ได้เจาะลึกถึงขนาดนั้น แต่จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับที่ว่าเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษทั่วไปที่ไม่ว่าคุณจะอยู่อาชีพองค์กรหรืออุตสาหกรรมไหน คุณก็สามารถเอาไปใช้แบบเขาเรียกว่าปรับประยุกต์ใช้ได้นะครับในสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นในการสื่อสารในในการทำงานของท่านได้นั่นเองครับดังนั้นถ้าใครสนใจนะครับเหมือนเดิมเรียนกันนะครับทุกอังคารพุธเนี่ยนะฮะในเดือนกรกฎาคมนี้ต่อถึงสิงหาเนี่ยนะครับเวลาประมาณสองทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งเนี่ยนะครับเรียนกัน สิบ ครั้งแต่แถมครั้งเรียนกันที่จริงแล้วก็ต้องเรียน สอง ชั่วโมงต่อครั้งแต่ก็แถมชั่วโมงอยู่เสมอ ราคาก็เหมือนเดิม เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เรียนกันสดเรียนกับผมสิครับไม่ได้เรียนกับครูคนไหนเนี่ยนะครับเรียนกันใน Facebook Live นะครับกลุ่มปิดแล้วก็เรียนกันใน Zoom ในยุคนี้ Zoom เขาไม่สามารถที่จะถ่ายทอดใน Facebook Live ได้แล้วดังนั้นถ้าใครอยากจะเรียนใน Zoom เนี่ยก็เข้ามาในกลุ่ม Zoom และเราก็จะมีการบันทึกใครที่พลาดเราก็จะเอาไปแปะไว้ในกลุ่ม Live ใน Facebook Live ของเรา แล้วก็มาดูย้อนหลังได้ชีต พี ดี เอฟ ต่างๆ ก็จะมอบให้คุณเสมอ เช่นเนี่ยอย่างเช่นบทสรุปที่เราเพิ่งสอนไปเมื่อกี้เราก็จะมีเนี่ยนะครับชีตที่เราจะส่งไปให้คุณเอาไปนั่งอ่าน
Okay.
เอาไปนั่งต้ม เอาไปใส่ในหมอนนะครับ เอาไปใส่นะไว้ที่ห้องน้ำหรือที่หัวนอน
Nope.
เพราะเขาบอกว่าภาษาอังกฤษก็เป็นยาระบายอ่อนๆ ยานอนหลับเบาๆได้นั่นเองครับ ดังนั้นวันนี้ก็อย่าลืมนะครับ อย่าพูดภาษาอังกฤษได้ ก็อย่าลืมว่ามันไม่ได้เป็นแค่ภาษาอังกฤษแบบเฉพาะทางเฉพาะกิจเฉพาะหน้า แต่ก็ควรจะต้องสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้หลากหลาย และลุ่มลึกในเหตุการณ์หลาย ๆ เหตุการณ์ทั้งในงานและนอกงานนั่นเองครับ